ทักทายสบายดีและกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน สบายดีตอนค่ำนะพี่น้องคือตอนค่ำมื้อนี้กะ สุมคอยว่าจะโซนเดี๋ยวไปการพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้เพิ่นเนาะ แต่ก็ไปการลงเบิ่งพี่น้องเอ้ยจักสิได้จีนายหรือแมงกะแตนกะไปเบิ่งน้ำเดียวพี่น้อง คือไปนี่ก็เฮาก็ไปหลายคนพี่น้องเอ้ย คือตอนนี้นะอยู่เฮือนสาวสีดาพี่น้อง ไปนี่ก็ยังสิแวะโซนสวรรค์ตาอยู่พี่น้องเอ้ยแวะโซนอยู่เฮือนพุ่นละตอนนี้นะคอยอยู่เฮือนสาวสีดามาโซนสาวสีดาแล้วก็สาวไส้แน่ ไปการกับพี่น้องเอ้ยคือไปการอยู่ไกลนะเฮาขี่รถจักรไป ก่อนไปสาวนิ่มกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน ที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้สาวนิ่มสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวนิ่มเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนิ่มในคลิปต่อไปเนาะ คือตอนนี้ก็มาฮอดเฮิรนสวรรค์ตาแล้วเนาะพี่น้อง ไปประกันนะ
ดีได้ไปดอกมื้อนี้นะคาเว่คาเว่อยู่ในเฮือนนี่เฮ็ดกินก็เฮ็ดกินก็ยังทันแล้วหากมาแต่หน้าแตักน้ำกินมา
อ้าวโทรศัพท์กูก็
พิษนัดสวรรค์ตาพิษนัดพี่น้อง
อ้าวของอีแตนมีเอานี่กูว่าบ่ยังเอาของให้
เอาเอาเพื่อเพื่อใส่นี่ค่ะ เอาเพื่อเพื่อนี่นะ
หัวเอาอีนิ้ม
ไปมื้อนี้ก็ไปกับเขาสาวสีดาพี่น้องเอ้ย
ฮัลโหล ไปนั่นพ่อแม่พี่น้องไปการที่ไหนได้มื้อนี้
บ้านเจ้า
เฮาก็สิอั่น ไปสี่คนพี่น้องเอ้ยแต่เก่านะว่าห้าคนสวรรค์ตาก็ไปมาแล้วพัดเพิ่นมีไปซ้ำ ตอนนี้ก็กำลังขับรถไปอยู่พี่น้องเอ้ยกำลังอยู่ออกแต่บ้านเนาะ คือตอนนี้เฮาก็มาฮอดนั่น บ่อนการจีน่ายแล้วเนาะพี่น้อง คือรถก็เฮาสิจอดไว้อยู่นี่เนาะ อัน เฮาสิลงไปการอยู่ทางพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย อุปกรณ์เฮาก็มีคองและก็โคมพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ถุงซื้อโทรศัพท์พี่น้องแล้วก็น้ำน้ำกินเนาะ เดี๋ยวสิลงไปการมันก่อนเนาะพี่น้อง ว่าสิหมานหรือหมานเนาะในเลิกก็มาลุ้นเบิ่งน้ำเดียวพี่น้องเอ้ย จักสิหมานหรือหมานมื้อนี้นะ อากาศมื้อนี้ก็ดีอยู่ได้พี่น้องเอ้ยลมพัดโจยๆอยู่ คือฝนจะตกนี่ละ เดี๋ยวลองมาการมันก่อน คือที่ไหนกันเนาะมันนั่น มันล่าแล้วพี่น้องเอ้ยมันมีจะมีไปเลย นี่พี่น้องคอยกระหมานแล้วได้พี่น้องเนี่ยสองตัวผู้ ตัวแม่ทั้งหมดพี่น้องนะเอ้ย คล้องกับห้อยเชือคอพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้ เนี่ยพี่น้อง ไอ้ไปแล้วไปแล้วพี่น้องนะ โอ้ขี้รักแท้ตัวนี้ น่ะมีเฮาจับพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อก็พี่น้องเอ้ยเฮามีหาการกินได้ก็จักละหาอยู่หากินนั่นแหละเนาะ ค่ำมาก็มีแต่ไปหาการเด้อพี่น้องแถวทางคอยนะ ตัวแม่ตัวนี้ คือจีนายกับพี่น้องเอ้ยยามนี้นะมันขึ้นอยู่กลางเดินเนาะขึ้นอยู่ตามป่าหญ้า อยู่แถวอันกลางหน้านะมันมีจะมีไปเลยเด้อพี่น้อง สาวใส่เพิ่นไปการทางพุ่นพี่น้องเอ้ย คืนจุมค่อยมาฮอดก่อนพี่น้องเอ้ยเขา เขาสาวธิดายังไม่ทันได้มา นี่เพราะทันได้สูดจำพี่น้องเอ้ยมาละ
มาอยู่หน้าผู้ ย่านมาสู่จอดเทกดำนี่จอดไปเดินนี่ก็ได้ห้ามก็อยู่เคยอยู่นะจอดที่เดินนี่ได้เพื่อจะเอาก็เอาเต้
เป็นย้อนเพื่อสาเหตุคือมาช้าแท้
ท่าหมู่เฮ้ย
ท้าผู้บ่าว
ว่าน้อยนะ เอาลง
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่าลง เอาบ่ได้กระโบกกันเนาะ
อย่าลงไปอ่ะอยู่นี่แหละ
ในนั้นแหละประกัน
แนวนี้ได้
เก็บงอนแน่ อยู่
เดี๋ยวไปหาการต่อก่อน
อยู่แม่นบ่ทุกนะขามนี่ค่ะ มันล่มพระเจ้าเอ้ยมีจะออกเพนเลยจะได้ก็มันล่ม นะหางยางไปหันน้อยเดียว
มีแต่ลมไม่ได้ครบ ไม่มีที่นายเพราะว่าลม ทางนี้มีแต่ลมแต่ไม่ได้ครบ นะพี่น้องมาหาก้านแถวอันกลางหน้านี่นะที่นายนะ นะ หนึ่งตัวสองตัวสามตัว สี่ตัวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยสิมาจับเอาก่อนเนาะพี่น้อง หนึ่งตัว คองก็ห้อยสะโคเอาพี่น้องเอ้ย สองตัว สามตัว สี่ตัวพี่น้องนะ นะพี่น้องมาวันนี้ค่อยกระหมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย นะพี่น้อง อันนี้นะเข็ดเหลืองนะพี่น้อง นะ ป้าพี่น้อง ตัวบางใหญ่นะเข็ดเหลืองพี่น้องเอ้ย หมาแล้วพี่น้อง <coughs> มาวันนี้ค่อยกระมานเขตอีกแล้วได้อพี่น้องเอ้ย ตัวที่สองเนาะเขตนั้นเขตเหลืองพี่น้องนะ คือตอนนี้ก็เห็นจีน่ายอีกแล้วได้พี่น้องมานี่ละจีน่ายตัวแม่พี่น้องเอ้ยคอยกะเดี๋ยวคล้องกะห้อยชะโคเอาพี่น้อง <laughs> ลมพัดพี่น้อง โอ้กระปูนะ อืมมาทางนี้พี่น้อง นี่ตรงนี้ได้พี่น้องที่ไหนนะ บอนมีเขามีนี่พี่น้องวัดบอนนี้มีแล้วก็หาจนเมยก็บีเห็น
สองตัวทั้งหลังนะนิ่ม
นี่ตัวนี้เด็ก
อืมตัวนี้
แม่ไข่หมดที่ไหนกัน เอ้า ดูแล้วหลับไม่ได้ คล้องก็ถือมาสองหน่วยพี่น้องเอ้ยมานี้นะ เสิร์ไว้เสิร์เขตแล้วก็เสิร์กระปูอันนี้นะเสิร์แต่จีน่ายกับตะกะแตน หลังจากจับจีน่ายคอยกัสิมาจับเขตหน่อยอีพี่น้องน่ะ อันนี้เอามาออมเสิร์ฟผักอีเลิศพี่น้องแซ่บได้ หาเลาะมึงก่อน หาตะกะแตนนะพี่น้อง ตะกะแตนน้อยเนาะ เขตพี่น้องเอ้ยนะ
ตัวเดียวนั่นเอาห้าสี่พันก็มีมดเบิ่ง
เนี่ยพี่น้องตัวนี้นะมือตองปกมันฟาดสองตัวได้พี่น้อง ที่ว่าตัวนึงเนาะ
ก้าวมันสองเบิ้งนั่นกับขั้นนึง
เนี่ยตัวนี้ก็พี่น้องเอ้ย
แล้วก็ อ้นมันอีโหมอี
อยู่ตามป่าหกเลยพี่น้องมันขึ้นมาอยู่แต่ทางเดินพี่ละ โอ้ขี้แตะ ไข่แตะเลยตัวนี้นะคุ้มแห้งพด ไข่เต็มมือเลย
แล้วมาหลายคนถึงจะต้นนะมัน
<laughs> อย่า อย่าได้
ต้นรถได้
<laughs>
มันคือบางเลยถึงก้นตะบองนั่นกะ
อ้า
เดี๋ยว มันมาจุ่มหลายคนแล้วผัด
นั่นเกินนะ
อย่าปล่อยออกมาได้สรุปเป็ดได้
ลึกโลเนาะมันคือหมู่โคตร โอ้ว่าแม่ประกาศไม่สะโอดไปบ่แม่ง
คือตอนนี้กะกำลังพาเดียวการเลาะมือพี่น้องเอ้ย
แม่นฮอดแล้วบ่แม่ง ฝนตกโอ้หาฮอดฮอดแล้วแต่ว่าฝนตกดู
เพราะว่ามันดึกแล้วเนาะ
บัดอัน
สาวใส่คือมานแท้คุบเอาคุบเอา
บัดคอยมาแล้วก็บ่เห็นหยังเนาะพี่น้องปองปลายเนาะ
ใบได้ค่อยนะ เอาหมดอัน
สาวสีดามานอยู่บ่
ค่อยน่ะมาแล้วดินะ
บ่ มานั่นก็ปูแดงมานั่นก็
นี่ได้แล้วได้ตัวนี้
คอยได้ซะคอยกระบิมาน ไม่มานเลยเจ้าค่ะ เบิ่งเจ้านะสาวสีดอกสาวสีดา ปาโต
นะฮะทั้งกระปูทั้งเพศทั้ง
โอ้โห
ดาหากินนานแล้ว นะฮะตักแตนก็มี
กระปูก็เอา ปาโตหากินมานแท้ โสดหรือมีแฟนนี่นะ
โสดโสด โสดอยู่ กำลังหาแฟนอยู่
เอา
โปรโมทค่อยได้ค่อย โปรโมทให้หน่อยเด้อ ค่อย ตัวใส่ก็โสดได้โปรโมทได้เนี่ยตัวนี้ น่าจะสิดาเห็นเขตแล้วบัดนี้ หาเขตก่อน
ค่ะสาวสีดาคุบเอาคุบเอา
เห็นเขต
สาวโสดหากินมานเนาะเนี่ยค่อยกับมานแล้วได้
แม่สาวโสดนะคะกินมา
เออเขตนะปลุกปลออยู่ พอจะมือแล้วพี่น้องเอ้ยหาการนั่น หาการเลาะมือเนาะโอ้เขตพอนี่เขตน้อย หันดอกไปละ นี่กละ
อืม
พอจะมือพี่น้องเอ้ย แต่ ยังเห็นอยู่เนาะคือเขตพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะมันเป็นหนอง เขตหลายพี่น้องนะ โอ้ว้า โอ้ โอ้พละพละอยู่เขตนะ โอ้ มันจะม้วนถ้าได้พี่น้อง พอจะโซนพี่น้องมาการก็จะมือแล้ว ลืมโซนตอนมา โอ้ตัวนี้แห้งใหญ่เออสองตัวโอ้บิทันสันนะไปละ พอแล้วมั้ง คือตอนนี้ก็กำลังย่างไป เอารถพี่น้องเอ้ยหลังจากการเขตยาแล้วกันเนาะ คือคอยนะสอนเดี๋ยวมากับสาวไส้พี่น้อง เนี่ยน้องพี่น้องเอ้ย เขตขาค่ำ พอเยินไปเอารถปัดเห็นเขตยังเห็นเขตอยู่เนาะ ยังเลยนะบัดนี้มันดึกแล้วพี่น้องเอ้ย อยากการละ จากที่เหลือรถกระลงกำแล้วนะ เออ สะดุด สะดุดลักกินนี่นะเต้ไม่กระดุดสะดุดลัก คือตอนนี้ก็มาฮอดรถแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิได้พาเดวเมอร์ก่อนพี่น้องเอ้ยคือจีนายก็ได้อยู่เนาะพี่น้องแต่ก็มีหลายไปแล้วเนาะแต่ก็พอโคอยู่ดอก เพราะว่ามันมีจะมีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ เดี๋ยวนั้นเลยก็มือพบเดี๋ยวจะเฮิรนพวกเราพี่น้องเอ้ย คืออันตอนนี้ข้อยก็ได้มาเฮิดแล้วเนาะพี่น้อง อัน จีน่ายนี่ก็ เฮาสิไปได้เฮ็ดกินเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าพู้นเนาะจึงเฮ็ดกินนะเพราะว่าตอนนี้นะมันดึกแล้วพี่น้องเอ้ยข้อยก็ พาหาอาบน้ำเนี่ยพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้านอนหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิไปอาบน้ำก่อนเนาะพี่น้องมื้อเช้าเฮาจังมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน สบายดีตอนเช้าพี่น้อง อันนี้ก็คืออัน ของจีน่ายที่ข้อยไปการเมื่อคืนนี่พี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิมาใส่ก่อนเนาะ
มันนี่ล่ะ มดถุงมันห้างมดทะเลอะ เบิ่งนี่ล่ะ เราชอบหากินไม่ได้มันเลย ไม่กินเว้นก็หาเมื่อไหร่ก็หา มันกลายไปเยอะมันไม่เห็นกลายก็ ว่านี่ไปหามันหา ไปเรียน มันหานี่เมฆบอกว่ามันมาแล้วล่ะ บอกให้รถไปเสื้อเดี๋ยวว่าได้ ไม่บอกว่ามัน พอกระทั่งนี่ก็พ่อได้ไปเก็บแต่อ้าน้ำยา จะถึงของแน่ ไป ไปเนาะ ถ้าลูกเจอนั่นก็นะนั่นนะเอาขึ้นไปแน่ ได้แล้วค่ะ ที่เรื่องไปตองอ่ะ เถาะใช่ไหมนะเดี๋ยวนะ บุญเลย
คือตอนนี้ก็เจ้านายเขาก็ใส่แล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยสิมาอัน หุงเคิงมันก่อนพี่น้อง ตะกะแตนก็ได้
มาเอาไทยไปนะว่าแล้วก็เอาไทยไปทำทั้งหมด
จักตัวนี้รถไถตัวนี้ ตามมาห้องเนี่ย
ทำไงมันไปห้องกูไม่ใช่ มันลูกไทยนี่
เชอ
เจ๋ง
สิไปโคกันเนาะพี่น้อง
หมดหมด ลูกนี่ลูกนี่ ฟ้าต้องที่โต๊ะเนี่ย เอาแล้วตัวเป็นห้องนะ เอาไปโน่ เอาเอาพูด จะให้มัน ให้ เออให้ท้ายของเรา เดี๋ยวกระถางมีเอาว่ากระถางมีเอาขึ้นบ้างนะ
เริ่มหอมมาแล้วพี่น้องเอ้ย อืม น่ากินจังเลย ตั๊กแตนกับแม่ไข่อีก ใส่น้ำมันก็จะหน่อย สุกแล้วสุกแล้ว ครับ ปูมือกับพี่ดำ เดี๋ยวค่อยสิมาตักเสิร์ฟจานก็เนาะพี่น้อง คือตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็โคจินาย สำหรับเมนูอาหารเช้าเราก็มีส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ ต้มหวานพี่น้อง